ไอ้กดจับอะไรนะ
ก็อีกครั้งครับผม
เออพี่ตาย
<laughs>
ไม่มาชุบเหรอ
เอ้ยผมไปพี่ไม่ต้องห่วงผมเป็นเมดิก
ไอ้นี่ก็ช่วยระยะไกลไกล
Heads up, boys. There might be hostiles in the area.
เออไกลเด็ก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 
เอ้ย
นั่นไง
พี่ใช้ผ้าพันแผลด้วยนะแล้วมีจำกัดด้วยนะผ้าพันแผล
ไม่แล้วทำไมพี่ใช้ยาอะไรไม่ได้เลย
พี่ต้องเปลี่ยนเป็นกล่องแดงอะพี่แล้วกด G
เอ้ยเอ็งโยนไอ้นี่มาให้พี่ดิ
อ้าวได้พี่ มาเลยพี่มาตรงผมเลย ผมก็อาการหนักพอกันกับพี่เลยครับ เอาไปพี่ โยนใส่หน้าหมดเดี๋ยววะ พี่เล่นข้าม quest ไปบทที่3เลยอ่ะ
อ๋
<laughs> ผมยังอยู่บท1อยู่เลย
อพี่ก็ พี่จะรู้ได้ไงพี่เห็นอะไรกลมๆเหลืองๆพี่ก็กดหมดนะครับ
พี่ได้เลือกมาไม่ได้ระดับยากไงทำไมพี่วิ่งไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยเนี่ยเดินอยู่เนี่ย
ผมหอบแดกพี่ข้างหน้า
ไม่ได้วิ่งแล้วเนี่ย ไหนอ้าวมองไม่เห็นเลย
คนทั้งนั้นพี่ พี่มาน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 ี่พี่เห็นตรงที่ผมอยู่ไหม
เอายาก่อนขโมยยาก่อน
พี่ กล่อง supply พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่
เนี่ย
หมายถึง
ผมเก็บอยู่
หมายถึงไหน
เนี่ยผมเก็บอยู่
อ๋อไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่กล่อง supply อันใหม่
ว้าว
มันเหมาะกับโหมดนี้มากเลยพี่ โหมดยากสุดเนี่ย
อย่าไปกลัว
โหมดที่บอท AI ยิงเจ็บชิบหาย อย่าโดนยิงแม้แต่นัดเดียว
โดนยิงขาหักอะครับ
ใช่ เหมือนเมื่อกี้ไงพี่เอ้ย
นั่นไง
จับเป็นป่ะพี่เอาตัวไหนว่ามาเดี๋ยวผมเอาตัวซ้าย
เออ
ตัวซ้ายหันอยู่ป่ะพี่ตัวขวาหันเปล่า
เอาดิจับพร้อมกัน
พร้อม เอ้ยพี่อีกครั้งโอ้ผมโดนยิง กด B สอบประคำ
สวัสดีครับ
สอบประคำเลยพี่
Tell me everything you know.
B
Tell me everything. Tell me more about this. Now.
อ้าวเสร็จแล้วเหรอพี่
นี่ไงตายซะ
โอ้ โคตรคู่ <laughs> ไหนต่อพี่
ยังไม่หมด
โคตรไก่มอไซค์
อาขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ
มอไซค์พี่มอคันนี้
พี่วินครับไปหน้าปากซอยครับพี่วิน
<laughs> พี่ นี่มันมอเตอร์คอร์สไม่ใช่วินมอไซค์
ไปแล้ว
โอ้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 พี่ขับมาได้ไง
คอมใหม่ทำไมดื้อ เดี๋ยวๆก่อนขึ้นก่อน
พี่
เดินไปไม่ได้เดินมา
พี่ผมขอใช้โดรนเช็คแป๊บ
พี่ก็เช็คเหมือนกันครับ
โอ้ข้างบนนั้นสองนอโอ้
ไงมันคือ
โอ้อยู่กันบ้านเลย
มันคือแบบที่พี่เล่นเมื่อวานไงจำได้ไหม
เออพี่เล่นอยู่เหรอเมื่อวาน
ก็ที่พี่ลอง test Ghost Recon ไง
อ๋อพี่ไม่ได้เปิดให้ผม อ๋อไอตรงนี้นั่นเหรอ
เออ เออ
ฮะอะไรนะ พี่มันคำสั่งฆ่าเหรอเนี่ย
อ๋อคำสั่งช่วยพี่ก็ฆ่าครับ
เนี่ย โอเค ผมพร้อมอ่ะพี่เก็บตะไนก่อนได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่เก็บให้น้อง
เปลี่ยนปืนเลย เอาเก็บเงียบไปดีกว่าน่าจะ อ้าว พี่ มันตื่นตูมแล้วพี่ มันตื่นตูมแล้ว
ใครเปิดเพลงครับ
ผมปิดเสียงทุกคนเลยพี่
เดี๋ยวก่อนทำไมพี่มีเสียงเพลงญี่ปุ่นร้องเข้ามา
พี่ไปปิดไอตัวป่วนก่อนปิดเสียงไอตัวป่วนอ่ะ
มันอยู่มันอยู่ค่ะ อ๋อ ครับผม
โอ้พี่ผมโดนยิงพี่อ้า
พี่รู้แล้วว่าเองโดนยิงอ่ะแต่พี่ยังไม่มีเวลาช่วย
มันให้ข้าวพี่ โอ้โอ้หลังเข้าพี่หลังเข้าผมพี่อ๋อ อือ
มาก
ดีมากมันโถมพี่แล้ว ผมเป็นเมดิก ไม่กลัวพี่
เพลงนี้ไปก็
เอาเลยพี่
ใช่
รักษาอยู่พี่ผมรักษาอยู่ มันอ้อมไปหลังพี่แล้ว
โอ้ย
มันอ้อมไปหลังพี่แล้วพี่ เออ
เกือบตายเกือบตาย
เก็บข้อมูล
Kraken has been eliminated.
ยอด
That was easy.
ข้าไปได้ยังมีตัวแดงๆ ตัว
I don't like the looks of that document, though.
เยอะอยู่นะพี่ไม่ตัวหนึ่งนะ
ทำไมพี่กดจีพยาบาลตัวเองไม่ได้
รายงานเตรียมเรือ เตรียมพร้อมเรือดำน้ำ ไป
เอ้ยทำไมพี่รักษาตัวเองไม่ได้อะ
พี่เป็นกระเป๋าแดงพี่
Ghost Actual, this is Nomad. Copy. I'm here.
เป้แดงอ่ะ
Send your traffic. Kraken's dead.
แดงก็ ไม่ได้หมดแล้ว
It looks like we have a bigger problem.
อ๋อ พี่ใช้หมดแล้ว
Submarine's autopilot's been locked in.
กับเต็นท์ พี่
This thing could still reach the U.S.
ไม่แต่พยาบาลพี่ก็ใช้ไม่ ได้เหรอ
whether Kraken is alive or not.
ใช่ครับ
We can't let that happen.
ไอ้เป็นหลอดอะใช้ไม่ได้
Completely destroying the submarine will be too difficult.
อ้าว
ต้องเป็น สี่เหลี่ยมใหญ่ๆนั้น
Maybe you can cripple it.
เท่านั้น เป็นไงความ
You'll have to figure this one out yourself.
ยากโหดไหมพี่
Yeah,
ยากอยู่
I'll improvise.
ก็ไม่บอก
Nomad out.
เจ้าอะไรรักษาให้พี่หน่อย
เฮ้ย ฮะ <laughs> นะ
รักษาได้ไหมหมอหมอ
อ่ะ เอาไปพี่
หมอ หมอแม่งโยนเหมือนเป็น อาหารหมา โอ้ย
แค่เกมมันมาทำอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละพี่ เอาหายเป็นปีทิ้ง โอ้โห แข็งแรงดีเลย
หมอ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 ไปขึ้นฮออันนี้จบแล้วใช่ไหมจะยัง
อย่างพี่มีที่หนึ่งเห็นป่ะ
เดี๋ยวผมขับให้หมอ
ดีมากครับ เฮ้ยพี่ลงเลยพี่ลงเลยลงมันตรวจฮอตรวจฮออันนี้
เออใครใครใคร อ๋ออ๋อลงแล้วลงแล้วกระโดดไปแล้ว
เอาพี่ โอ้ยเกือบโดนเห็น
ฟู โอ้โห ยากขึ้นเยอะเลยเออ โอ้โห
อุ้ย ตามมาดีกันจังวะ
จะไปฆ่าตัวลาดตระเวนก่อนนะแป๊บนึง
เอาเลยพี่ ผมเก็บสะพายแป๊บ โดนเช็ค
อืม โค้ดบินผ่านหัวอีก
ไม่เป็นไร ผมอยู่ในพุ่ม
โค้ดก็บินผ่านเร็วๆหน่อยสิครับ
นี่ก็ระแวงเต็มที่เลยใช่ไหมพี่
ดูยากไปหมดเลย
ใช่ ผมมาร์คยับเลยอะตอนเนี้ย ใครแอบ
ว้า ว้า ดอร์ทมุนด์โดนนำ2-0
ดอน
ฮาแลนด์กับ อะไรนะ
อะไรพี่
กับ กับซานโชย้ายมาแมนยูเหอะ
<laughs> ไม่ค่อยเข้าข้างตัวเองเลย
ใจพี่ยิงตัวไหนมากเลยครับ
ฮะ แล้วแต่พี่เลยครับ
เดี๋ยวพี่จัดสไนก่อนแป๊บนึง
ถ้ามัน alert มันก็ไม่เห็นผมครับ
ถ้ามันเห็นพี่ก็ตายสิครับ
ใช่ผมเป็น medic ไงผมคอยช่วยพี่อยู่ข้างหลัง ทำไมอีกตัวหนึ่งหายากจัง ผมว่าผมน่าจะ mark เกือบหมด map แล้วล่ะพี่
เก็บไปหนึ่ง ต้องค่อยๆเก็บ เก็บไปสอง เก็บสาม
บอกตรงว่าโคตร
เก็บสี่ เก็บห้า
เดี๋ยวเก็บเยอะจัง
เก็บหก อ๋อเดี๋ยว
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่กูเรียบร้อย
มันจะเก็บพี่แล้วโอ๊ยมาช่วยยิงหน่อยโอ้โห โอ๊ยพี่ตายโอ๊ยพี่ตายแล้วพี่ตายชัวร์
พยายามอยู่พี่พยายามอยู่
เออ โดนพิษ
ฮะโดนพิษ
อืม
โดนกำลังไป
เอ้ยอย่าโดนเลยเก็บอันนี้ก่อนดิมันอยู่ข้างหน้าออยอ่ะ เออเงี้ยหมอครับหมอขอกล่องไอ้กล่องแบบเมื่อกี้อันหนึ่งดิ
ครับ
เชิญเลยครับ
อุ้ยพี่มันยิงหาพี่อ่ะ
หมอก็ช่วยหน่อยสิหมอ
หมอก็แอบอยู่ครับ <laughs> โคตร
ไม่มีพยาตัวเองพี่ก็ไม่มีพยาบาลหมอ ขาก็หักโอ้หมอวิ่งมาหาหน่อยสิหมอเอ้ย หมอโคตรใจร้ายเลย
พี่หมอก็เกือบตายเหมือนกันนะ เอาไปเลยพี่ปั๊บปิ้ว
อาชีพ โอ้โหแล้วโยนกลางโอ้โห
เป็นไงผมโคตรรักพี่เลยขอบอก
เนี่ยหมอไทยก็อย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นใจ คนป่วย
พี่
ไปแล้วหมอฟิตแล้วไปบุกต่อ
อะไรพี่ ยังย่องอีกเหรอพี่ยิงขนาดนี้ยังย่องอีก
ย่องสิย่องอยู่ พี่มี skill ในการ หลบ
โอ้สวยครับพี่
แต่เจอจอก็ไม่ไหวนะ
ใช่เยอะไปมันก็ไม่ไหวเหมือนกันละพี่ <laughs> อย่าว่าแต่พี่เลย อุ้ย
ไอ้ตัวที่เจ็ด
สวยพี่ เข้าทางไหนได้บ้างเนี่ย
เฮ้ยใคร มองใครมอง
ข้างบนนี้เปล่าพี่
ไหนบอก
นี่ไงข้างบนนี้
อ๋อนี่ไงอยู่
เชี่ยเกือบพี่
อ๋อนี่ไงเข้าทางนี้หมอ
ผมเข้าได้แล้วพี่
อ้าว
หมอเข้ามาแล้ว หมอโคตรกลัวตาย บอกเลยไปปิดแป๊บ
หมอ
ปิดเครื่องแป๊บ เครื่องปิดแล้วพี่
ตัวที่9ตัวที่10
อ๋อฮะ ต้องนับขนาดนี้พี่ ข้างบนปะเนี่ยทำไมไม่มาร์ค
11
เอ้ยโอ้โหมันเห็นผมชิบหายแล้วพี่เอ้ย
อ๋อ
หมอบูแล้วจ้าหมอบูแล้วหมอบูแล้ว
อ๋อทุก หมอทุกคนไปทางหมอเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หมอบูแล้ว นี่ไงพี่ปักโดนอะไรพี่
อ๋อ หมอขาหักก็หมอ
หมอกำลังไปหมอเนี่ยเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน หมอเราไปช่วย โดนอะไรรายงานด้วย จะรักษาถูก
โอ้ โอ้โหโดนกระหน่ำ หมอคือตอนนี้ขาผมก็หักแล้วเนาะ
แอบไว้แอบไว้
อ๋อเหมือนดูหนังสงครามโอ้โอ้โอ้
ผมก็พยายามอยู่พี่แป๊บนึง ถ้าพี่
อ๋อเล่นระดับยากนี่ถือปืนใหญ่ไม่ได้ด้วยเหรอ
ได้พี่ถือได้
ไม่ได้
อ๋อหมายถึงถ้าเจ็บมันถือไม่ได้อยู่แล้วพี่ ได้แต่ปืนเล็ก
นั่นแหละ หมอผมนอนแล้วหมอ หมอยิงหมอเออดีมากตัวนั้นละหมออุ๊ยตายแน่หมอ
หมอมารวมตัวแล้วเราอาจจะแห้งไปด้วยกัน หมอขอเช็คกระสุนปืนพกแป๊บ โอเคอุ้ย-28พี่ชักแม็กมั่วไม่ได้นะพี่
ชักได้พี่เปลี่ยนกระสุนได้อยู่
กระสุน ไม่กระสุนนะอย่าชักพี่ลองยิงแล้วกด reload ดิ มัน -28 อ่ะมันทิ้งหมดแม็กเลย
อ๋อไม่พี่ เออพี่รู้แล้ว แต่ประเด็นคือพี่มีกระสุน400แต่จะไม่มีชีวิต หมอมาชุบกันดิหมอ หมอโยนกล่องก่อนหมอเดี๋ยวหมอตาย
เอาเหรอ
ระเบิดหมอขากูก็หักหมอ
กูได้ช่วยแล้ว
เออกูกระโดดลงน้ำดีกว่าเออรอดรอดเออลงน้ำไปแล้วอ้าวตายเลยลงน้ำ หมอ
เนี่ยขยับตัวไม่รอหมอเลย
ไม่ขยับยังแล้วหมอระเบิด โอ้โหแดงเถือกเลย
อ๋ออ๋อ
เออหมอตายเถอะไป
อ๋ออ๋อ ชิบหายละ
หมอรอไว้หมอ
อ๋ออ๋อหมอก็ไม่น่ารอดครับ
กลัวหมอไม่รอด หมอตายไหมยังใช่ไหม
ยังใกล้แล้วใกล้เด้งแล้วอีกนิดเดียว โอ้ยโอ้ย
เออ จะไปช่วยหมอใจะเย็น
ไม่เป็นไรหมอมีชุบครับ ใช้ชุบไม่ได้ด้วย พี่ หมอ กันให้ช่วย
เอาไหนไหนบอกหมอเก่งไงหมอ
มันชุบตัวเองบดให้ พี่เหรอพี่ร้อยนัดอยู่หน้าพี่
อ่ะกำลังค่อยๆเก็บทีละตัวไง
นี่พี่นี่ สวยก็พี่ หมดแล้วแหละ ช่วยหมอได้ครับเหลือ19วิ
ฮะ เจ้าพี่เองเหรอหมอมาแล้วหมอ
มันมีเวลา1 นาทีเองพี่
ไอ้ที่แทงนี่อ๋อหมอหยิบผิดนั่นมันมีด
ตาย
ตลกเลยนะ เลยจะเข้าไปช่วยหมอ หยิบไปแล้วหยิบผิดหยิบมีด
หยิบมีดหมอผ่าตัด
จบยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้งหมอ
อ๋อหมอก็อาการหนักพอกัน
กระสุนได้ไหม
พลาดโดนยิง เป็นโหมดที่มันมาก ไปพี่มันบอกเนื่องจากสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้า ทำจากระยะไกล ตรงไหนวะ
นู่นเดี๋ยวพี่เล่นบาคาร่าให้สัก500,000แล้วพี่ซื้อคอมให้
พี่
That hatch is a good opportunity to get this sub's wires crossed.
โอ้โห พี่มันให้ใช้โดรนหา
หาอะไรอ่ะ
นี่ไงผมหาเจอแล้ว
เนี่ยเหรอ จรวดเนี่ยเหรอ
มันให้ตามสายสีน้ำเงินไปอ่ะพี่มันขึ้นไปทางพี่อ่ะ
That maintenance computer controls a generator.
ตรงพี่อ่ะเห็นไหม สายสีน้ำเงินใต้เท้าพี่อ่ะ
I can use it to fry the system.
มันโยงไปไหน
อ่ะ ก็อยู่บนหัวพี่เนี่ย
มันมี โอเค มันมาที่เรือดำน้ำแล้ว
Sabotage the hatch, use the maintenance computer linked to the
ไปด้วยสิ อ๋อใช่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 
ผมกำลังไอ้นี่พี่
generator to fry it.
จี
Should work.
จี้เรือดำน้ำ
จีไฟ ใช่
บ้าปะเนี่ยจี้เรือดำน้ำ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วยสิเรือไปไหนอะ
ข้างบนนะพี่
วิ่ง
ข้างบน
อ่ะแล้วกูลงมาทำไมเนี่ย
<laughs> พี่
ขึ้นมาไหม อาจารย์
สู้ๆพี่ผมจะยืนอยู่ห่างอย่างห่วงๆ
จะ
เมื่อกี้เป็นการลบที่อนาถมาก
ยังรับไม่เขาเรียกว่ายังไม่รู้วิธีการของการเล่น ต่อไปจะรู้แล้วกูจะไม่ไปไหนเลย
<laughs> ทำไมอะพี่
เอ้ยแล้วไงต่อ
เอ่อ
มีไฟฟ้าโอเวอร์โหลด
Kraken is completely
อ๋อ
อืม
neutralized. First time frying a sub.
สังหาร เป้าหมายแล้ว เย่
เรียบร้อย
Definitely one for the books. The terrorists will have to find
เอ๊ะ ข้างบนมีของ
ได้ของ
another way to transport the gas
ทอง มีของไหมพี่
อุ้ยได้ปืนใหม
tanks to the U.S.
่
อ๋อ
อืม
อุ๊ยในชุดพราง ฮัลโหลหลุย ฮัลโหลฮัลโหลมาพี่จบแล้วโอเคนี้ <laughs>
ไม่กล้ากระโดดเลยกลัวขาหักตาย
อย่าไปยอมพี่ดูผมเป็นตัวอย่าง
อัก
เอ๊ะ ลงทางไหนดีเนี่ย โอ้ย พี่ไม่ได้เล่า quest ต่อไปใช่ไหม
ไม่รู้เลยครับ นี่ก็กด ไอ้เหลืองๆใกล้ๆ
อือฮึ